ครับสวัสดีครับวันนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เรามาอยู่กับ
นี่ค่ะโบค่ะ
ครับผมครับดีครับเหมือนเดิมนะวันนี้เรามาดูบรรยากาศเบื้องหลัง
โอเคค่ะ
การซ้อมสันทนาการของเพื่อนๆ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาดูกลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มของเพื่อนของเราเองในสาขา ตอนนี้เพื่อนเราเริ่มจัดกิจกรรมไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเนี่ยนะคะ คือบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ที่ปีสองนะคะ ที่ได้เป็นส่วนร่วมเพราะว่าคุยกับน้องปีหนึ่งยังไม่ได้ค่ะ ไปดูปีสอง
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยครับ
ค่ะอันนี้นะคะ คือเพื่อนนะคะที่จัดกิจกรรมไปแล้วนะคะเราจะมาสอบถามบาสว่าบาสรู้สึกยังไงคะกับการจัดกิจกรรมไปแล้ว
สึกง่วง
ง่วง
ง่วงนอนไม่อิ่มนอนไม่อิ่ม
อ๋อ อ๋อนอนไม่อิ่มมาใช่ไหม
สนุกอยู่สนุกอยู่
อ่าสนุกสนุกแล้วแบบการวางแผนกับเพื่อนในกลุ่มนี่ยังไงคะ
เพื่อนเขาคุยกันแล้วเตรียมการมาดี
เพื่อนเขาคุยกันแล้วสงสัยกลุ่มนี้ปังแน่นอนค่ะ
น้องๆประธานสาขานะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกมากเลยนะครับ น้องๆก็ให้ความร่วมมือดีมาก ก็ดีใจที่เราได้มาทำกิจกรรมร่วมกันกับปีหนึ่ง
อันนี้นะคะเป็นพี่ปีสองนะคะที่ได้มาเป็น staff ค่ะให้น้องๆเนี่ยค่ะอันนี้เขาจะแสดงเป็นอะไรคะความอะไรคะ ความอะไรคะความอะไรความสวยค่ะ ความกลัวค่ะความกลัวสวัสดีค่ะนี่นะคะเป็นโอ้ภาษาอาจจะไม่ค่อยได้ยินหน่อยนะคะ คือว่าเพื่อนทำกิจกรรมอยู่ค่ะชื่ออะไรคะ แดง ค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นไงบ้างคะ เหนื่อย ค่ะและคิดว่าน้องๆรู้สึกเป็นไง เบื่อ ค่ะ
ก็มาเจอกับเหรัญญิกห้องนะครับหนูแนนนะครับขอให้พี่เขาแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูแนนนะคะ ชื่อหนูแนนนะคะ
อ่า
สามารถติดตามได้ที่ Facebook หนูแนนวันตีนนะคะ หรือว่าหนูแนนวันตีน Channel นะคะ
คุณนะวันนี้ครับกิจกรรมโดยรวมเป็นไงบ้าง
ก็ได้รวมนะคะ ก็สนุกสนานดีค่ะ ทุกคนร่าเริงแล้วก็ร่าเริงอย่างที่ไม่ควรจะเป็น เพราะว่ายังไม่ได้นอนกันทั้งนั้นเลย แต่ว่าทุกคนก็มาด้วยใจแล้วก็สนุกด้วยกันจริงๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ขอดูหน่อยอะไร
รถยาง ไม่หยอดน้ำมันให้มันจึ๊กจึ๊กจึ๊ก